สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิประเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร065 946 7028ค่ะหรือไอดีไลน์ศ6นย์6เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ที่434นะคะรายการละ2 0 0บาทมาชมพักกันค่ะในการแรกนะคะ ในการที่สองค่ะในการที่สามนะคะ รายการที่สี่ค่ะรายการที่ห้านะคะ ในกันที่หกค่ะในกันที่เจ็ดนะคะ ในกันที่8ค่ะ ดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิรเเรื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ